เฮ้ยแม่งกูไม่ได้เจอมึงโคตรนานเป็นไงบ้างวะทำอะไรอยู่
สบายดีตอนช่วงนี้ก็ทำงานครูเหมือนเดิมนั่นแหละ
กว่าจะได้เป็นนี่ยากไหม
มันก็ดวงส่วนหนึ่งแล้วก็ความพยายามส่วนหนึ่งนะ
เฮ้ยดวงด้วยเหรอดวงกี่เปอร์เซ็นต์เต็มร้อย
ใช่ใช่ ดวงกูค่อนข้างให้50 ถึง 70ว่ะ
<laughs> ก็คือใช้ดวงประมาณนึงเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าเรื่องสอบอ่ะมันคือเรื่องส่วนตัวใช่ไหมในการที่เราจะสอบเข้าไปได้ในแต่ละภาคเนี่ยรวมทั้งแบบสอบสัมภาษณ์คือเรื่องของบุคคลใช่ไหม
อืม อ่า อืมอืมอืม
ว่าอ่านหนังสือได้ไหมทำข้อสอบได้ไหมแต่ว่าดวงเนี่ยมันอยู่ที่ว่าพอสอบไปแล้วเนี่ยสอบผ่านก็จริงอ่ะขึ้นอันดับไหมขึ้นอันดับ list ที่เขาจะเรียก
อืม เออเอ้ยพอฟังแล้วแม่งดวง70เลย
สมมติของกูเอกดนตรีเนาะณเวลานั้นเขาอาจต้องการครูเอกดนตรีสองตำแหน่ง
อืม แล้วก็อยู่ที่ว่าคนสอบกี่คน
สมมติคนสอบผ่านเอกดนตรีมาเนี่ยประมาณ10คน
อ่า แต่
แน่นอนว่าสองอันดับแรกจะโดนเรียกไปประจำการก่อนและในระหว่างบัญชีที่ยังมีอายุ เขามีอายุประมาณ1ปีคือระหว่างนั้นน่ะถ้ามีครูเกษียณครูย้ายครูออกเขาก็จะมาเรียกจาก
อืม
list เนี้ยไปบรรจุต่อไปเรื่อย
แต่ถ้าไม่มีอ่ะก็ต้องสอบใหม่
ๆถ้าไม่มีก็รอสอบใหม่ที่อื่นๆตอนนี้จะเข้าปีที่9แล้ว
<laughs> เป็นมากี่ปีแล้วตอนนี้ งั้นถามในระยะเวลา9 ปีเนี่ย ดีไหมเอาพูดถึงข้อดีก่อนนะ
หนึ่งก็คือ เงินเดือนค่อนข้างไม่สวิง
มีแต่ขึ้นกับขึ้น
ถ้า
อืมอืมอืม
ไม่ไปทำอะไรให้แบบโดนโทษโดนวินัยอ่ะ มันมีแค่ว่าขึ้นมากหรือขึ้นน้อย
อ่า เอาแล้วมีข้อดีอะไรอีกอ่ะ
สำหรับส่วนตัวที่เอาแบบราชการครูที่รับราชการเนาะ
อืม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 
อันนี้ตะกี้คือข้อดีของรับราชการปกติ
อ๋อเหรออ่ามีแยกอีกโอเคโอเค
ถ้าเป็นรับราชการครูที่ทำทุกวันนี้เวลาการทำงานค่อนข้าง คงที่
ก็คือมึงจะหมายความว่ามันไม่ค่อยกินเวลา
ใช่คือมันมี คือมันเกินเวลาราชการแน่นอนไอหัวท้ายอะ scope ของมันคือถ้าเราไม่ทำอะไรพิเศษคือแบบ OT แบบส่วนตัวเราเองอะคือมันจะไม่เกินไปกว่านี้ละข้อดีอย่างอื่นก็จะมีอยู่นะก็จะมีไอ
อืม เช่น
เช่นหนึ่งก็คือ เราจะได้ connection เยอะอยู่
อ๋อ connection
ได้ connection เยอะใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
connection เยอะจากหนึ่งก็คือกลุ่มในโรงเรียนเดียวกัน ก็คล้ายๆกับวงการอื่นแหละ
อืม อ่าโอเคโอเค
บริษัทคู่แข่งเนี้ยโรงเรียนก็มีโรงเรียนข้างเคียง โรงเรียนข้างเคียงที่แบบว่าเราสามารถทำงานร่วมกันแล้วก็มี connection ต่างๆได้
อ่ะทีนี้ข้อเสียมีไหมอยู่มา9 ปีต้องเจอบ้างทุกอาชีพมีข้อเสียเว้ย
ข้อเสีย
กูว่ามี
มี
ทุกอาชีพมีอยู่แล้ว
มีปัญหาเรื่องคนเนี่ย
ยังไงเช่น
attitude หลายๆคนก็ จะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่
เพราะว่าอย่างเช่นหมายถึงว่าคนที่ทำงานมานานๆเขาอาจจะแบบไม่มี passion แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็มีบ้างแล้วก็ด้วยว่าสังคมราชการเนาะพอเขามีสอบบรรจุคือเป็นคนจากต่างจังหวัดจากคนละถิ่นบ้างมาทำงานในที่เดียวกัน
อืม อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็บางที เขาเรียกว่าแบบพื้นฐานสังคมเนี่ย ความคิด
อืม
mindset บางอย่างมันจะ ไม่ค่อยตรงกันแล้วก็เรื่องระบบ อันนี้จะบอกว่าเป็นข้อเสียของราชการแบบภาพรวมก็ได้เขาเรียกว่าอัตราเขาใช้วิธีแบบอัตราส่วนอะ
อืม อืมอืมอืม
แปลว่า ครูหนึ่งคนต่อนักเรียนจุดๆคนในโรงเรียนขนาดนี้ใช่
อ๋อโอเคโอเคซึ่งมึงจะบอกว่ามันไม่ work ใช่ไหม
ใช่มันไม่ work เป็นปัญหาทางข้อกฎหมายทางระเบียบ
โอเค
แล้วก็เชื่อว่าหน่วยงานราชการที่บริการสังคมอ่ะจะเป็นประมาณนี้อย่างเช่นหมอพยาบาลก็อาจจะมี ตัวเลขอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
แต่
คือเหมือนกันหมด
ใช่
อ๋อโอเค get ละ
แบบพื้นที่ประชากรมีเท่านี้จะให้มีหมอมีพยาบาลได้ประมาณไม่เกินเท่านี้คือมันอาจจะเป็นประมาณเนี้ย
แม่งได้หลายเรื่องที่ดีมากๆกูว่าแล้วก็สิ่งที่มึงเล่าอ่ะมันอาจจะเป็น สิ่งที่ทำให้คนที่กำลังเรียนดนตรีหรือว่าตัดสินใจที่จะเรียนดนตรีแล้ว อยากจะเป็นข้าราชการครูหรืออยากเป็นครูประจำอะไรอย่างเงี้ยนะกูว่าสิ่งที่มึงเล่าอ่ะค่อนข้างจะมีประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางให้กับคนอื่นๆได้ดีแล้วรู้สึกไหมว่าตรงที่เราพูดตรงนี้แม่งเสียงดังนะมีทั้งรถวิ่งผ่าน
อ่า อ่าฮะ ใช่ ก็เป็นไปได้เพราะว่า
มีรถไฟอีกเชี่ยเสียงดัง
ใช่เพราะตอนนี้เราอยู่ข้างถนนนะ
เดี๋ยวลองมาดูว่าเสียงจากไมค์ Rode ตัวเนี้ย Rode Micro Wireless ที่ติดอยู่ที่เสื้อของกูกับมึงเนี่ย
อืม
เดี๋ยวจะลองตัดดูว่าเสียงแม่งชัดมากแค่ไหน
แจ่มขนาดไหน ฟังก์ชันน่าจะเยอะนะตัวเล็กๆแค่นี้
เฮ้ยเอางี้อันนี้พูดแบบไม่ขายของนะ
อือฮึ
พูดแบบไม่ขายของ
โอเค
ตั้งแต่กูใช้ไมค์ไอลักษณะนี้มาอันนี้แม่งเสียงดีสุดเลยแล้วดูกล่องเนี่ยมันถือว่ามันคือปุ๊บ
ดูไฮโซนะดูไฮโซแล้วแบบมี
มันแล้วมันแบบมันทุกอย่างมันเก็บในนี้ได้หมดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใช่
เดี๋ยว
มีอะไรมีสกรีนด้วย
เอางี้เดี๋ยวเสียงทุกคน
มีสกรีนด้วย
จะได้ฟังในคลิปที่เราอัดไปนี่แหละ
อืม แต่ว่าผมก็แต่ว่ากูชอบนะ
นะ
Rode เพราะว่าเราก็ใช้ตั้งแต่แบบสมัยที่เป็นแบบอัดเสียงเนาะ
อ๋อใช้ไมค์ตัวอื่นมาก่อนด้วยใช่ไหม
ใช่อัดเสียงอะไรมาก็คือก็มี Rode ผ่านมือมาบ้างผ่านทั้งตัวจริงผ่านทั้งแบบ modeler
เออ
ก็คือชื่อของ Rode เนี่ยคือมันใช้ได้ตลอดอะ
อืมอืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นตัวฮาร์ดแวร์จริงหรือว่า ไอตัวที่แบบมีอยู่ใน modeler ของ plug-in ของ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย
โอเค get งั้นทีนี้นะครับถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้เสียงมันดีมันชัด ก็ฝาก เข้าไปดูเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ Rode Micro Wireless ถ้าใครสนใจนะครับลองติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ